ซินดี้เป็นห่วงอย่างหนึ่งเวลาเราพูดถึงตรงเนี้ยสองคำที่เด้งขึ้นมาก็คืออันแรก consent คือการยินยอมมาด้วยตัวเองสมัครใจมาเอง
อืม
หรือมีคนอยู่เบื้องหลังถูกบังคับหรือเปล่า
อืม
อันนี้ big one เลยนะคะ แล้วมันก็จะเข้าข่ายในเรื่องของอื่นๆด้วย
อือฮึ
เช่น exploitation sexual trafficking ทั้งหมดเนี้ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้าเกิดเราพยายามพูดให้มันเป็นอิสระหรือว่าถูกกฎหมายเนี่ย เราจะควบคุมตรงนั้นอย่างไร เพราะมันมีมัน
อืม
มันมีแน่ๆ แล้วมันก็มีมานานแล้วด้วย เพราะฉะนั้น
อืมอืม
กังวลที่สุดคือ consent แล้วก็ safety ก็คือความปลอดภัยของ sex creator หรือว่า anybody ที่ทำตรงนี้ อย่างเคสของน้องเดียร์ลองเนี่ย คนก็จะมองว่าทำออกไปแล้วเนี่ยมันช่วยไม่ได้คุณทำเอง แต่สำหรับคนที่ทำงานตรงนี้ เขาทำสำหรับแพลตฟอร์มนี้ การที่คุณเอาออกไปปล่อยในที่อื่นเนี่ย
อืม
มันก็เป็นการละเมิดเหนือไปจากนั้น
อืมก็
ในเมื่อน้องตอนนี้เป็นคนที่อยู่ในสายตาของประชาชน เขาอาจจะมองว่า
อืม
เอ้า ก็ you เป็นแบบนี้แล้ว you ก็คงแบบโอเคที่จะโดนลวนลามหรือโดนข่มขืนหรืออะไรหรือเปล่า มันมีคนคิดแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็หลายๆ
อืมอืม
ครั้งเนี่ย มันจะเป็นเส้นบางมากๆ ระหว่างเสพอะไรบางอย่างบนอินเทอร์เน็ต หรือแชทหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าถ้าพูดถึงความรุนแรงนะ อันนี้ซินดี้ขอพูดจากความรุนแรงต่อผู้หญิง หลาย ๆ ครั้งเราจะเห็นว่าบูลลี่หรือว่า sexual harassment ที่เกิดขึ้นออนไลน์เนี่ย มันจะไปถึงออฟไลน์อย่างง่ายขึ้น เหมือนกับว่ามัน step ของมัน
อืมอืม
ก็เลยสำหรับตัวซินดี้เองรู้สึกว่าสองอันเนี้ยที่เราเป็นห่วง